แพนกวินจักรพรรดิราชาแห่งขั้วโลกใต้ เป็นสัตว์ที่มีระบบหลอดเลือดที่ชาญฉลาด แต่มันชาญฉลาดยังไง คุณรู้หรือไม่ ถ้ามนุษย์อย่างเรายืนเท้าเปล่าที่ขั้วโลกใต้ สองนาที มันจะทำให้นิ้วคุณเป็นน้ำแข็งและหลุดออกจากเท้าคุณ แต่ทำไมแพนกวินถึงยืนอย่างนั้นได้เป็นวันๆ และตลอดมา ก็เพราะเท้าของแพนกวิน มีระบบหลอดเลือดอัจฉริยะ หลอดเลือดที่เท้าของแพนกวินจะนำเลือดเย็นๆขึ้นมาจากเท้าที่สัมผัสกับน้ำแข็ง เพื่อมาพบกับเลือดอุ่นๆที่มาจากร่างกายที่มีขนปกคลุม แล้วจุดที่มาพบกัน เส้นเลือดจะพันกันอยู่ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความร้อนให้เลือดเย็นๆอุ่นขึ้น อืม ไม่ธรรมดา ระบบหลอดเลือดอัจฉริยะโดยแท้จริง ว่าแล้วทำไมเท้าของแพนกวิน มันถึงไม่เป็นน้ำแข็ง สุดยอด แพนกวินจักรพรรดิ